สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ เก้าสาม News วันนี้เราเจอกันค่ะ เรียกว่าเป็นวันสิ้นเดือนที่หลายคนน่าจะยิ้มอย่างมีความสุขนะคะ เพราะว่าเงินในกระเป๋าเราก็จะมีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้จันทร์ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าว เก้าสาม News ของเราได้ทุกวัน ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์ค่ะ หลังเวลาเคารพธงชาติ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นที่คณะสมาคมสถาบันปนห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ เข้าพบประธานรัฐสภาพร้อมศึกษาดูงานรัฐสภาของไทยค่ะ เมื่อเร็วๆนี้ค่ะทางด้านนายกิติพงษ์เกิดฤทธิ์ผู้ช่วยเลขาธิการสบตค่ะได้นำคณะสมาคมสถาบันศึกษาปนห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้หัวหน้าส่วนราชการและก็เจ้าหน้าที่สอบตเข้าพบนายวันมุฮัมมัดนอมทาค่ะประธานรัฐสภานายอารีเพ็ญอุตรสินที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎรนายมุกสุไลมานเลขาธิการประธานสภาผู้แทนราษฎรพร้อมเยี่ยมชมแล้วก็รับฟังแนวทางการทำงานของอาคารรัฐสภานะคะทางด้านประธานรัฐสภาเองก็กล่าวขอให้สมาคมสถาบันศึกษาปนมุ่งมั่นตั้งใจทำงานเพื่อประชาชนค่ะเพื่อบ้านเมืองด้วยความบริสุทธิ์ใจเพราะว่าการที่ทำสิ่งใดๆที่เป็นประโยชน์ต่อคนจำนวนมากค่ะก็จะเป็นผลบุญติดตัวเราตลอดไปและรู้สึกเป็นเกียรติที่คณะสมาคมสถาบันศึกษาปนห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มาเยี่ยมชมแล้วก็ศึกษาดูงานรัฐสภาค่ะ ทางด้านนายมูฮัมหมัดสุวรีสาแลนายกสมาคมสถาบันศึกษาปนห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้กล่าวขอบคุณประธานรัฐสภาที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นและพร้อมสนับสนุนความร่วมมือในการทำงานระหว่างกันทั้งนี้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่ร่วมพูดคุยค่ะพร้อมทั้งเล่าประสบการณ์ในการทำงานให้แก่สมาคมสถาบันศึกษาปนห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้และพาเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆและรวมถึงเยี่ยมชมการประชุมสภาผู้แทนราษฎรอีกด้วยค่ะเรียกว่าเป็นการเข้าไปศึกษาดูงานดูแนวทางการทำงานที่จะสามารถนำกลับมาใช้ในการที่จะ ดำเนินงานสมาคมสถาบันศึกษาปนห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองคนใหม่ค่ะตั้งปณิธานจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังสติปัญญาค่ะและความสามารถด้วยความสุจริตซื่อสัตย์ยุติธรรมและก็เสียสละเพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่บริเวณหน้ากองบัญชาการทัพเรือภาคที่สองได้มีพิธีรับส่งหน้าที่ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองค่ะ ระหว่างพลเรือโทพิจิตรศรีรุ่งเรือง ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองคนเก่า กับพลเรือโทนเรศวงศ์ตระกูล ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองคนใหม่ ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้ง โดยมีการลงนามรับส่งหน้าที่ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองค่ะ หลังจากนั้นพลเรือโทพิจิตรศรีรุ่งเรืองผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคที่สองคนเก่าก็กล่าวมอบหน้าที่และก็แนะนำประวัติผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองคนใหม่รวมทั้งกล่าวอำลาข้าราชการทหารเรือในสังกัดทัพเรือภาคที่สองที่มาร่วมในพิธีครั้งนี้จากนั้นได้ทำการมอบธงประจำหน่วยทัพเรือภาคที่สองและพลเรือโทนเรศวงศ์ตระกูลผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองคนใหม่ค่ะท่านก็กล่าวรับมอบหน้าที่ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองและมอบของที่ระลึกให้แก่พลเรือโทพิจิตรศรีรุ่งเรืองค่ะ ในช่วงต้นเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทัพเรือภาคที่สองก็จะมีการจัดพิธีรายงานตนต่อตัวเองต่อผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายทหารรับราชการและตามที่กองทัพเรือมีคำสั่งค่ะให้นายทหารสัญญาบัตรรับราชการในวาระเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจะจัดพิธีที่บริเวณหน้ากองบัญชาการทัพเรือภาคที่สองถนนชลาทัศน์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะก็เรียกว่าเป็นการหมุนเวียนปรับเปลี่ยนในเรื่องของหน้าที่ตำแหน่งสำหรับคนใหม่ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองค่ะท่านก็บอกแล้วว่าจะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่เพื่อให้งานลุล่วงอย่างมีประสิทธิภาพนะคะพักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวอาชญากรรมที่หลายคนก็เรียกว่าติดตามแล้วก็ให้ความสนใจอยู่ในตอนนี้ครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาติดตามพร้อมๆกันค่ะ
เด็กๆไปผจญภัยและเมื่อถึงเวลา
เวลาเลยเหรอครับ
ก็ถึงเวลาเที่ยวกันต่อแล้วไงครับ ไปต่อความอบอุ่น ต่อความสุขกับธรรมชาติและผู้คน ต่อบุญ ต่อทาน หรือทานต่อ ต่อด้วยแคร์ร่างกาย
แครอทด้วยครับ
ต่อความอร่อยในแบบที่พึงพอใจ พกรอยยิ้ม แพ็คความใส่ใจ เที่ยวแบบดูแลกันต่อไป ให้ความ Amazing ของเมืองไทยได้ไปต่อ
เฮ้ย คุณวิ่งยังไง คุณจะวิ่งช้าๆ แล้วเร็วขึ้น เร็วอีก โอ้โห ว้าว คุณจะวิ่งกับคนรู้ใจ หรือคุณจะวิ่งคนเดียว วิ่งที่เดิม วิ่งในที่ใหม่ๆ ไม่ว่าคุณจะวิ่งยังไง เราอยากให้คุณมาวิ่งเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น วิ่งเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น วิ่งเพื่อวันใหม่ มาวิ่งสู่ชีวิตใหม่ไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะ ในฐานะผู้มีประสบการณ์แหกโค้งและไม่รอดนะคะ หนูขอย้อนไปเข้าโค้งใหม่ แบบถูกวิธีให้ดูนะคะ เริ่มกันเลย สังเกตป้ายบอกความเร็ว และควรลดความเร็วก่อนเข้าโค้งนะคะ ไม่อย่างนั้นจะเป็นเหมือนหนู
ลดเร็ว ลดเสี่ยง
It's major moment.
So now you're here again, knocking at my door. A little too late for, I'm sorry for the lights went out 'cause you got cut.
ถึงคุณจะถูกชนแค่ครั้งเดียว แต่สมองเปรียบเหมือนถูกกระแทกทุกทิศทุกทางในกะโหลก ทำให้สมองเกิดความเสียหายมากกว่าที่คุณคิด กันน็อกก่อนขี่ด้วยความปรารถนาดีจากสสส.
ค่ะช่วงนี้กลับมาดูกรณีของการพบศพนักเรียนชายเพียงชั้นม สาม เท่านั้นถูกฆาตกรรมนะคะในชุดนักเรียนไปทิ้งศพในดินบ่อดินร้างค่ะหลังหายไปห้าวันพร้อมจักรยานยนต์แล้วก็โทรศัพท์มือถือด้วยค่ะตำรวจก็พบว่ามือที่ฆ่าน้องม สาม คนนี้เป็นเด็กม สาม เป็นเพื่อนสนิทห้องเดียวกันเลยล่ะค่ะพบว่ามีปัญหาจากการที่ผู้เสียชีวิตนี่ไปประมาณว่าด่าพ่อล้อแม่นี่แหละค่ะก็เลยนัดมาเคลียร์กันแล้วก็มีการชกต่อยกันจนสลบค่ะก่อนจะวกกลับมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับเชือกไนล่อนผูกคอลากทิ้งบ่อดินร้างค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาค่ะร้อยตำรวจเอกเกียรติพิรชัดปกรณ์รองสารวัตรสภ.คลองหอยโข่งจังหวัดสงขลารับแจ้งบอกว่าพบผู้เสียชีวิตลอยอยู่ในบ่อดินร้างค่ะที่บ้านทอนไม้ไผ่หมู่สี่ตำบลคลองหอยโข่งอำเภอคลองหอยโข่งนะคะโดยจุดเกิดเหตุเป็นป่าละเมาะอยู่ลึกเข้าไปในซอยคอกหมูแล้วก็ไม่ไกลจากหมู่บ้านค่ะหลังจากตำรวจสภ.คลองหอยโข่งชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาและก็เจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้ารวมถึงทีมกู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีเองก็ร่วมกันลงพื้นที่ไปตรวจที่เกิดเหตุนะคะปรากฏว่าไปพบร่างผู้เสียชีวิตชื่อเด็กชายกนวันโททองหรือว่าน้องฟางอายุ สิบห้า ปีค่ะเป็นนักเรียนชั้นม สาม โรงเรียนวัดโพตำบลคลองหอยโข่งอำเภอคลองหอยโข่งนะคะสภาพคว่ำหน้าอยู่ในริมตลิ่งดินบ่อดินร้างโดยสวมชุดนักเรียนกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินเสื้อลายไทยแล้วก็สวมรองเท้านักเรียนสภาพศพเริ่มอืดก็คาดว่าเสียชีวิตมานานแล้วประมาณห้าวันค่ะจากการชันสูตรศพในเบื้องต้นพบว่าถูกเชือกไนล่อนรัดที่คอแล้วก็ตามลำตัวนี่ก็มีรอยช้ำที่น่าจะมาจากการถูกทำร้ายโดยบริเวณจุดเกิดเหตุไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือว่ารอยเลือดและก็หลักฐานใดๆคาดว่าน่าจะถูกทำร้ายมาจากที่อื่นแล้วก็นำศพมาทิ้งไว้ในบ่อดินร้างแห่งนี้แหละค่ะ หลังจากที่นำศพขึ้นมาจากบ่อดินร้างทางญาติพี่น้องของน้องฟางที่มาดูที่เกิดเหตุต่างยืนยันว่าเป็นน้องฟางจริงๆซึ่งก็หายไปตั้งแต่ช่วงเย็นวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาพร้อมรถจักรยานยนต์ Honda Wave สีดำหมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่นหนูเจ็ดหนึ่งแปดสองสงขลาที่ขับไปโรงเรียนแล้วก็โทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่องแล้วก็ญาติก็โพสต์ตามหาในสื่อโซเชียลจนกระทั่งเมื่อช่วงเช้าของวันดังกล่าวชาวบ้านที่ไปหาเห็ดป่าที่บ่อดินร้างก็ไปพบก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะเบื้องต้นหน่วยกู้ภัยก็นำศพส่งไปตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดอีกครั้งนึงที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์เพื่อหาสาเหตุของการเสียชีวิตค่ะจากการสอบถามนางสาวเฟิร์นซึ่งเป็นพี่สาวของน้องฟางก็บอกว่าน้องชายหายไปตั้งแต่ช่วงเย็นของวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาหลังจากที่เลิกเรียนแล้วก็ขับจักรยานยนต์ไปส่งเพื่อนสองคนที่บ้านโดยเพื่อนบอกว่าหลังจากมาส่งเสร็จแล้วฟางบอกว่าจะไปขับรถเล่นต่อแถวแถวบ้านม่วงค่อมที่ตำบลควนลังหาดใหญ่นี่แหละค่ะแต่จากนั้นก็ไม่รู้ว่าไปไหนต่อ พี่สาวยังบอกอีกว่าปกติในช่วงเช้าน้องชายจะขับจักรยานยนต์ไปส่งแม่ที่ทำงาน แล้วก็ตอนเย็นหลังเลิกเรียนก็จะขับรถไปรับแม่กลับบ้าน แต่วันนั้นผิดปกติค่ะไม่ได้ไปรับแม่แล้วก็หายไปทั้งคนทั้งรถติดต่อไม่ได้อีกเลยส่วนเพื่อนและครูที่โรงเรียนก็บอกว่าวันอังคารน้องฟางไปเรียนตามปกติ หลังสอบเสร็จก็ขับรถกลับบ้านพร้อมเพื่อนอีกสองคน ซึ่งตอนอยู่ที่โรงเรียนก็พูดคุยกับเพื่อนตามปกติ ไม่ได้พูดหรือว่าบอกอะไร แล้วก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรกับเพื่อนที่โรงเรียนด้วยส่วนตาเท่งกับตาทอยซึ่งเป็นตาของน้องฟางก็บอกว่าหลังจากที่หลานชายหายไปก็พยายามติดต่อทางโทรศัพท์ค่ะ โดยช่วงวันสองวันแรกก็ยังโทรติดแต่ก็ถูกบล็อกเบอร์ทันที ทุกครั้งที่มีคนโทรไป หลังจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยนะคะ แล้วก็เท่าที่คุยก็ไม่เคยเล่าเรื่องส่วนตัวอะไรให้ฟัง เมื่อสอบถามเพื่อนสองคนที่ไปส่งในวันนั้นก็บอกว่าไม่ได้มีเรื่องอะไรกับใคร และเพื่อนคนสุดท้ายที่น้องฟางขับรถไปส่งที่บ้านบอกว่าฟางจะไปขับรถเล่นต่อเท่านั้นแล้วค่อยกลับบ้านส่วนในทางคดีตำรวจยังอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนหาสาเหตุค่ะ ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าเป็นการฆ่าชิงทรัพย์เพราะว่าจักรยานยนต์และโทรศัพท์มือถือก็หายไป หรืออาจถูกคู่อริทำร้าย หรือไม่ก็เป็นเหตุการณ์ซึ่งหน้าที่อาจจะไปมีเรื่องกับใครในวันนั้นนะคะต่อมาตำรวจชุดสืบสวนสภ.คลองหอยโข่งเองได้ภาพจากกล้องวงจรปิด ซึ่งเป็นหนึ่งในหลักฐานสำคัญของคดีนี้ เป็นภาพที่เด็กชายบุญมีอายุ สิบห้า ปี ขับจักรยานยนต์ของเพื่อน พาแฟนสาวกลับบ้าน แบบขับมาอย่างชิวๆสบายๆหลังจากที่ลงมือฆ่าน้องฟาง ซึ่งก็เป็นเพื่อนไปแล้วค่ะ โดยตำรวจตามไปนำตัวเด็กชายบุญมีมาสอบสวน และเบื้องต้นรับว่าวันดังกล่าวหลังจากโรงเรียนได้ขี่จักรยานยนต์พาน้องฟางไปยังที่เกิดเหตุ เพื่อเคลียร์ปัญหาคาใจค่ะ เรื่องที่น้องฟางด่าพ่อแม่ของตนจากนั้นก็ชกต่อยกันก่อนจะใช้ไม้ฟาดที่ศีรษะจนน้องฟางสลบ ก่อนจะออกจากที่เกิดเหตุแล้วย้อนกลับไปที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งเมื่อพบว่าน้องฟางแค่สลบจึงใช้เชือกไนล่อนผูกคอแล้วลากนำไปทิ้งไว้ในบ่อดินร้างกระทั่งเสียชีวิตดังกล่าวนะคะนอกจากนี้ทางตำรวจยังได้นำเพื่อนอีกคนที่ในวันนั้นนั่งรถกลับบ้านพร้อมกันกับน้องฟางและเด็กชายบุญมีโดยเพื่อนคนนี้บอกว่าพวกตนเป็นกลุ่มเดียวกันค่ะแต่ว่าเด็กชายบุญมีจะเป็นหัวโจกในกลุ่มและจะให้น้องฟางขับรถไปส่งที่บ้านเป็นประจำและก็เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาหลังเลิกเรียนบ่ายสองพวกตนทั้งสามคนก็ขับรถซ้อนท้ายกันกลับบ้านน้องฟางไปส่งตนก่อนแต่ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าในช่วงวันรุ่งขึ้นเด็กชายบุญมีก็มาเรียนตามปกติไม่มีพิรุธส่วนน้องฟางก็หายไปมารู้อีกทีเพื่อนก็เสียชีวิตแล้วนะคะและคนที่ฆ่าก็คือเด็กชายบุญมีเป็นเพื่อนร่วมห้องกลุ่มเดียวกันแต่ไม่รู้ว่ามาจากเรื่องอะไรเพราะว่าตอนนั่งรถไปด้วยกันก็ยังคุยกันปกติค่ะด้านญาติของเด็กชายบุญมีก็บอกว่าไม่เคยทราบว่าเด็กชายบุญมีเพิ่งไปก่อเหตุฆ่าเพื่อนมาเพราะว่าช่วงห้าวันที่ผ่านมาหลังก่อเหตุก็ยังใช้ชีวิตตามปกติที่บ้านไม่ค่อยบอกเรื่องนี้ให้คนในบ้านฟังว่ามีเรื่องอะไรกับใครจนกระทั่งตำรวจไปตามตัวที่บ้านแล้วก็พาไปสอบสวนจนยอมรับสารภาพนะคะญาติบอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงเพราะว่าสาวที่เด็กชายบุญมีคบหาก็คบกันมาเป็นแฟนเป็นปีและปกติน้องฟางก็จะขับรถพาเด็กชายบุญมีมาส่งที่บ้านเป็นประจำนะคะอันนี้ก็คงต้องรอการสอบสวนว่าจริงๆแล้วนี่มีปัญหาการเฉพาะ แค่ไปด่าพ่อล้อแม่หรือเปล่าหรือว่ามีเรื่องอื่นด้วยนะคะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องฟางด้วยนะคะ มากันที่เรื่องของการจำหน่ายเนื้อสัตว์กันบ้างคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ใกล้จะเทศกาลกินเจอีกวันสองวันนี้แหละค่ะทางด้านแม่ค้าจำหน่ายเนื้อสัตว์ในตลาดทรัพย์สินพลาซ่าเองก็ต้องลดปริมาณในการสั่งซื้อเนื้อสัตว์และก็ไข่ทุกชนิดมาขายในช่วงเทศกาลกินเจจนกระทั่งที่กำลังจะมาถึงก็คือสองตุลานี้ก็คงจะต้องลดปริมาณในการสั่งซื้อเพื่อที่จะ ลดในเรื่องของการที่จะมีผู้บริโภคน้อยลงไปในช่วงเทศกาลกินเจไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนค่ะทางผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่ตลาดทรัพย์สินพลาซ่านะคะไปเจอเจ้าของแผงขายเนื้อสัตว์ทุกชนิดในตลาดทรัพย์สินพลาซ่าที่เมืองสงขลาทั้งแม่ค้าขายไก่ขายเนื้อหมูขายเนื้อวัวขายกุ้งขายหอยปูปลาแล้วก็ขายไข่ทุกชนิดต่างคนก็ลดปริมาณการสั่งเนื้อสัตว์และไข่เข้ามาจำหน่ายเนื่องจากว่ากำลังจะเข้าสู่ช่วงเทศกาลถือศีลกินเจซึ่งจะมีขึ้นวันที่ สองถึงสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะทำให้ปริมาณการบริโภคเนื้อสัตว์และไข่ของประชาชนลดน้อยลงในช่วงปี ทุกปีที่มีการเข้าเทศกาลกินเจเนื่องจากประชาชนจะหันไปบริโภคผักแทนทำให้พ่อค้าแม่ค้าต้องปรับตัวนะคะโดยการลดจำนวนการสั่งซื้อเนื้อสัตว์และไข่ทุกชนิดที่ขายในช่วงเทศกาลกินเจเพื่อไม่ให้มีของตกค้างและขาดทุนซึ่งก็หมายถึงรายได้ก็จะลดลงตามไปด้วยซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติของทุกๆปีในช่วงนี้ที่เข้าสู่เทศกาลกินเจพ่อค้าแม่ค้าที่จำหน่ายเนื้อสัตว์จำเป็นต้องปรับตัวนะคะโดยลดยอดเนื้อสัตว์ที่สั่งเข้ามาจำหน่ายเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเพียง เก้าถึงสิบ วันเท่านั้นหลังจากนั้นก็จะสั่งเข้ามาขายตามปกติค่ะ ทางด้านนางสุภามณีพงษ์เจ้าของแผงขายไก่สดในตลาดทรัพย์สินพลาซ่าสงขลา เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่าปริมาณการสั่ง ไก่สดจากฟาร์มเข้ามาจำหน่ายในช่วงเทศกาลกินเจจะลดลงกว่าครึ่งหนึ่งปกติจะสั่งไก่สดมาขายวันละสองร้อยตัวช่วงกินเจก็จะลดลงเหลือประมาณหนึ่งร้อยตัวค่ะเนื่องจากว่าช่วงเทศกาลกินเจร้านอาหารต่างๆและประชาชนก็เริ่มลดการทานเนื้อสัตว์ลงส่งผลกระทบถึงรายได้ที่อาจจะต้องลดลงตามไปด้วยเพราะฉะนั้นการที่ทำให้ขาดทุนน้อยที่สุดก็คือการลดปริมาณในช่วงของเทศกาลถือศีลกินเจนี่แหละค่ะก็แน่นอนว่าใกล้จะมาถึงบางคนก็จะเริ่มพรุ่งนี้นะวันที่หนึ่งก็จะเริ่มล้างท้องกัน แล้วก็จะไล่ไปจนถึงวันที่สิบเอ็ดนู่นเลยนะคะพักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตาม เก้าสิบสาม News ช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ
The treasure of discovery in Southeast Asia.
누구나 손쉽게 닿을 수 없는 보석과 같은 곳. 하지만 멀고 험난한 길인 만큼 노력 없이 갈 수 없다. 아, 진짜 엄청난데?
川を越え、山を越え、海を越え、その先にある感動をぜひ皆様の目で確かめていただきたい。この場所がどれほど美しいか。
ไม่ไม่จับไม่จับไม่จับลงให้เต็มที่
เวลาที่คุณมาเที่ยว ก็อยากเห็นอะไรสวยๆงามๆไม่ใช่หรอครับ บรรยากาศที่สงบสงบ
YouTube ชนมชนโยผู้เนโย
ตรงนี้ใช่ที่ดื่มไหมเนี่ย
เก็บไปเก็บเก็บ
เลิกดื่มในที่สาธารณะเถอะครับ
เอาก็เก็บไว้
เก็บของลุกลุกลุกเร็วเร็ว เร็วดิ
Amazing Thailand.
ว้าว อยู่บนโต๊ะ
สุดยอดเลยค่ะ
เลิกดื่มคืนพื้นที่สาธารณะให้กับทุกคนนะครับ เมื่อคุณดื่ม
เอ้ยไปก่อนเว้ย
แล้วไปขับรถ แอลกอฮอล์จะทำให้สมองกะระยะผิดพลาด
เฮ้ยคนกลางถนนจะชนแล้ว อีกไกลว่ะ เฮ้ย
หรือไม่แอลกอฮอล์จะทำให้สมองตอบสนองช้าลงเอายังไงนะท้ายรถอะ
รถมาแล้วรถมาแล้ว
คือ ยังจะดื่มอีกเหรอ และแอลกอฮอล์จะส่งผลต่อสมองทำให้ซ่าขึ้น
เช้าอ่ะขับรถอะไรวะเนี่ย มันขับเรียบร้อยไปปะวะ เออ วัดมาล่ะ วัดเด้ วัดเลย วัดก็วัดดิ
เหล้าทำให้สมองทำงานผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าดื่มเหล้าเมาถึงสมองดื่มไม่ขับจากสสส
กลับมาติดตามข่าว เก้าสาม News ช่วงสุดท้ายคุณผู้ชมไปที่ร้านเวทนาคาเฟ่เอ่ยชื่อนี่หลายคนน่าจะเคยไปนั่งทานกาแฟอร่อยๆนะคะเพราะว่าตอนนี้ล่าสุดร้านเวทนาคาเฟ่ที่มีกาแฟสดโรบัสต้าจากสะบ้าย้อยก็นำข้าวยำคุณผู้ชมเรียกว่าสูตรของสะบ้าย้อยเป็นสูตรเด็ดมาขายให้ชาวสงขลาแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงได้ชิมกันจนขายดิบขายดีโดยเฉพาะวันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะที่ลูกค้ามาแห่ชิมกันเพียบเรียกว่าขายกันแทบไม่ทันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะที่บริเวณหน้าสนามยิงปืนฐานทัพเรือสงขลาถนนชลาทัศน์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นลานจอดรถริมชายหาดชลาทัศน์จะมีร้านเวทนาคาเฟ่ค่ะเป็นกาแฟสดสะบ้าย้อยของนายวิชัยชัยทิพย์เป็นชาวอำเภอสะบ้าย้อยนะคะเขานำข้าวยำสูตรเด็ดจากอำเภอสะบ้าย้อยของนางคณิษฐาจันทราสว่างอายุ สี่สิบห้า ปีซึ่งก็เป็นชาวอำเภอสะบ้าย้อยด้วยมาให้ชาวสงขลาได้ชิมกันที่บริเวณร้านเวทนาคาเฟ่ริมชายหาดชลาทัศน์นะคะถ้าเป็นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ก็จะมีนักท่องเที่ยวแล้วก็ลูกค้าทั้งในเมืองสงขลาเองแล้วก็ต่างอำเภอแห่กันมาอุดหนุนกินข้าวยำสะบ้าย้อยจนทำแทบไม่ทันค่ะบางคนเมื่อทานเสร็จแล้วก็ต้องซื้อกลับไปฝากคนที่บ้านด้วยเนื่องจากว่าข้าวยำสะบ้าย้อยมีความอร่อยไม่เหมือนข้าวยำในเมืองสงขลาเนื่องจากแต่ละสูตรข้าวยำในแต่ละพื้นที่เขาก็จะมีรสชาติไม่เหมือนกันนะคะจึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมข้าวยำสะบ้าย้อยจึงขายดิบขายดีแล้วก็ลูกค้านี่เข้าไปอุดหนุนสั่งข้าวยำสะบ้าย้อยกันอย่างต่อเนื่องปกติผักชนิดต่างๆที่นิยมใส่ในข้าวยำก็จะมีถั่วงอกถั่วฝักยาวหั่นฝอยแตงกวาตะไคร้หั่นฝอยใบชะพลูหั่นฝอยส้มโอหรือมะม่วงขูดมีเม็ดกระถินแต่ก็จะเพิ่มดอกดาราในแล้วก็จะมีใบม่วงหิมพานต์รวมเข้าไปในผักด้วยนะคะสำหรับบรรยากาศในพื้นที่จังหวัดสงขลาในช่วงนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะไร้ฝนคลื่นลมในทะเลก็ปกติสภาพอากาศดีมากค่ะโดยเฉพาะริมชายหาดชลาทัศน์ส่งผลทำให้ร้านกาแฟเวทนาคาเฟ่กาแฟโรบัสต้าสดจากสะบ้าย้อยขายดีทีเดียวขณะเดียวกันเพื่อให้ครบรูปแบบก็มีญาติๆจากสะบ้าย้อยมาร่วมแจมด้วย โดยเปิดขายชุดอาหารเช้าแบบเต็มรูปแบบทั้งข้าวยำสูตรเด็ดจากสะบ้าย้อย โจ๊ก ขนมจีบ ไข่กระทะ และขนมปังปิ้งที่หลากหลายเมนู มาขายให้ลูกค้าที่มานั่งกินกาแฟสดโรบัสต้าสะบ้าย้อย ริมชายหาดชลาทัศน์ เพื่อเป็นการเปิดขายที่ครบสูตรของอาหารมื้อเช้าทำให้มีลูกค้าเดินทางไปอุดหนุนเป็นจำนวนมากค่ะ โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เสาร์และอาทิตย์นะคะเอาเสาร์อาทิตย์นี้ใครที่ไม่รู้ว่าจะไปทานอาหารเช้าที่ไหนไปกันได้ที่ร้านเวทนาคาเฟ่แล้วก็จึงจะได้ชิมข้าวยำสูตรเด็ดจากสะบ้าย้อย ไปชิมดูคุณผู้ชมว่าจะอร่อยเด็ดแค่ไหนมีโอกาสก็จะไปชิมด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าปกติก็เป็นคนชอบทานข้าวยำเพราะว่าเป็นเป็นอาหารจานเดียวที่มีประโยชน์ครบคุณผู้ชมผักเยอะแล้วก็มีในเรื่องของกุ้งกุ้งแห้งอ่ะมีครบเพราะฉะนั้นโคลส้มแคลเซียมมีหมดไข่ต้มด้วยอ่ะใครสนใจก็ไปชิมกันได้เสาร์อาทิตย์นี้นะคะมาที่เรื่องอาหารการกินกันต่อสตรีทฟู้ดที่วชิราสงขลาเรียกว่าเป็นยุคปรับปรุงใหม่ผู้คนคึกคักทีเดียวเพราะมีร้านขายมาเปิดกว่าหนึ่งร้อยร้านค่ะทั้งด้านหน้าและด้านหลังมีเมนูหลากหลายขนมอาหารต่างๆเยอะทีเดียวรวมถึงเครื่องดื่มที่มีมากมายให้ได้เลือกกันค่ะ ไปที่สตรีทฟู้ดวชิราสงขลายุคปรับปรุงใหม่ค่ะเป็นอยู่ในเขตเทศบาลนครสงขลาอำเภออำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะบรรยากาศการค้าขายก็แน่นอนว่าคึกคักทีเดียวซึ่งสตรีทฟู้ดแห่งนี้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางและก็เป็นที่พูดถึงอย่างมากนะคะเนื่องจากว่าเป็นสตรีทฟู้ดหนึ่งเดียวของสงขลาที่มีร้านค้ามาเปิดขายกว่าร้อยร้านค้าทั้งด้านหน้าด้านหลังมีเมนูอาหารและขนมต่างๆหลากหลายค่ะรวมทั้งเครื่องดื่มมากมายให้ลูกค้าได้เลือกที่สำคัญคุณผู้ชมราคาไม่แพงจับต้องได้แน่นอนมีลูกค้าทั้งนักเรียนนักศึกษาค่ะตลอดจนคนทำงานและประชาชนทั่วไปก็จะมาเดินเลือกซื้อของกินทั้งอาหารมื้อค่ำฟาสต์ฟู้ดเบเกอรี่ผลไม้อาหารทะเลปิ้งย่างชาบูรวมถึงเครื่องดื่มชากาแฟน้ำผลไม้นะคะซึ่งแต่ละร้านเขาก็มีลูกค้ามาอุดหนุนกันหนาแน่นทีเดียวสำหรับสตรีทฟู้ดวชิราสงขลายุคปรับปรุงใหม่เขามีการปรับปรุงถนนให้กว้างขึ้นสะดวกในการจอดรถทั้งรถยนต์จักรยานยนต์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเนื่องจากว่าทางโรงเรียนวชิรานุกูลได้ให้ความร่วมมือโดยทำการรื้อรั้วด้านหน้าออกและขยับให้ร้านค้าร่นเข้ามาขายบริเวณริมฟุตบาททั้งสองด้านหันหลังร้านเข้าหากันทำให้มีพื้นที่รองรับร้านค้าได้กว่าร้อยร้านทั้งสองด้านโดยประชาชนจะมาเลือกซื้ออาหารได้ตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มค่ะเรียกว่ามากันเยอะเป็นประจำทุกวันทำให้พ่อค้าแม่ค้าขายดิบขายดีกว่าที่อื่นค่ะเนื่องจากว่าขายทุกวันแล้วก็มีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวเป็นกอบเป็นกำโดยสตรีทฟู้ดที่นี่ถือเป็นหนึ่งในเสน่ห์ของเมืองสงขลาเพราะว่าเป็นสตรีทฟู้ดที่มีร้านค้ามากมายกว่าร้อยร้านและก็เป็นจุดขายการท่องเที่ยวของเทศบาลนครสงขลาซึ่งก็มีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียชื่นชอบไปเลือกซื้อของกินที่สตรีทฟู้ดแห่งนี้รวมถึงนักท่องเที่ยวบางกลุ่มก็จะไปเดินเที่ยวเลือกซื้ออาหารขนมเครื่องดื่มแล้วก็ไปนั่งกินกันริมชายหาดชลาทัศน์ค่ะซึ่งอยู่ใกล้เคียงกันเพียงห้าร้อยเมตรนะคะถือเป็นความลงตัวของอัตลักษณ์เมืองสงขลานั่นก็คือสตรีทฟู้ดวชิราสงขลายุคปรับปรุงใหม่อะ ไปชิมกันได้ คุณจะไปทานข้าวยำที่ร้านเวทนาคาเฟ่หรือจะไปสตรีทฟู้ดที่วชิราก็ได้เช่นเดียวกันเรียกว่าอิ่มอร่อย รวมถึงได้บรรยากาศดีๆ ในช่วงที่ทะเลสงบอากาศดีท้องฟ้าปลอดโปร่งที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะเอาละค่ะวันนี้เวลาของ เก้าสิบสาม News หมดแล้วกลับมาติดตามได้ใหม่ทุกเย็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ